สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนจ้ะ มาจ้ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้มาพ้อกับช่องสาวปลาพากิน มื้อนี้สาวปลาสิพามากินตำหลวงพระบางใส่อิหยังก่อนนี่ อิหยัง แมงกะพรุน <laughs> ลืม นี่จ้ะพี่น้องจ๋า สาวปลาเฮ็ดเป็นแบบเส้นหลวงพระบางนะจ๊ะพี่น้อง อุ้ย มา ขออนุญาตแซ่บๆ แซ่บอีกแล้ว แซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า มา มา มากันแบบตอนใหญ่ๆ จังซี้เลยจ้ะ กองเชียร์ หึ กองเชียร์คือบ่มาเข้ากล้องนำ พี่เอฟซีสิบ่คิดฮอดติ หึ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าไป
กินสิหมด <laughs> หมดนี่ไปแล้วมันก็ปุ่น
โอ้ โอ้ มันจะถืออันเถาะ อ้าว เผ็ด เอาล่ะจ้ะพี่น้องจ้า เมนูมื้อนี้จวดจ๊าดฟาดบึ้ม แซ่บอีหลีจ้ะ แซ่บพอยังหมดขี้ดิน ย่านแม่จ๋าตอนนี้เพิ่นขึ้นมากินนำพุ้นล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้สาวปลาก็ขอลาไปก่อนนะจ๊ะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า